ผู้ว่าสุรินทร์นำขอขมา เปิดใจดราม่า ทีมจอมขมังเวทโผล่ทำพิธีเปิดเมือง วานนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุวพงศ์ กิติพัฒน์พิบูล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ ประกอบพิธีเซ่นไหว้ ขอขมาศาลประกำเมืองสุรินทร์ โดยนายสุวพงศ์ ผู้ว่าสุรินทร์กล่าวว่า หลังจากประกอบพิธีเซ่นไหว้ศาลประกำ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง และพิธีทางสงฆ์แล้ว มีความสบายใจขึ้น ผู้ที่มาร่วมงานจะเห็นว่า เมื่อวันก่อนแดดร้อนมาก วันนี้ได้รับความร่มเย็น ลมแดดหายไปหมด เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสุรินทร์ ท่านได้รับทราบที่พวกเรามาขอขมา ความร่มเย็นกลับคืนมาให้ชาวสุรินทร์